สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้มีอะไรที่ร้านแม่คำใสนะคะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ อืม
สวยๆค่ะ
สวยๆแล้วค่ะ มาใหม่แล้วค่ะ
มาใหม่ค่ะ
โอ้
เป็นเค้กเป็นเค้กมาแล้วค่ะ
สุดยอด วิล่ามาเมื่อเช้าไม่เจอแม่คำใสแม่คำใสไปไหนเนาะ
ไปลำ ได้ไปลำ
อ๋อค่ะ
ได้งานสองงานเลยเมื่อเช้านี้
ค่ะ
งานป้าของสายมาสองงานนะคะนะ
อืม
สวยมากเลยตัวนี้
อืม สวยจริงๆค่ะ ของมาใหม่ใช่ไหมคะแม่คำใส
จ้า
สวยมาก
สวยมากๆเลยค่ะ
ดูนะคะ อืม สวยมากเลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ติดต่อที่ร้านแม่คำใสได้นะคะ หรือจะเบอร์โทรนะคะ ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่งนะคะ
แต่งอะไร
ร้านแม่คำใส ร้านองค์ปู่ปาริจิตเรานะคะ ติดต่อได้
เห็นคนที่คน
อืม สวยมาก ดูลายนะคะ
เป็นแพนเค้กสามร้อยของ
โอ้ ลายพญาช้างสารนะคะ สวยงามมาก อ๋อ อันนี้ลาย อันนี้ลายผ้าขาวม้าบ้านเรา เป็นเอกลักษณ์ สุดยอดจริงๆนะคะ ผ้ามาใหม่นะคะ ที่ร้านแม่คำใสนะคะ เอฟ ซี คนไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงนะคะ หรือกระโปรงกางเกง ผ้าถุงนะคะ มีหมดเลยนะคะ มีทุกแบบทุกไซส์ทุกลาย สุดยอด ลายนี้สวยมากเลย
อากาศ ร้อน
เกินไป ร้อนเกินไป
แต่แม่ค้าจะใจร้อนหรือเปล่าเหมือนอากาศไหมเนาะ
<laughs>
ร้อนเกิน
ดูแล้ว ดูแล้วนะคะ แม่ค้าไม่ใจร้อนนะคะ เหมือนอากาศนะคะ แม่ค้าใจดีนะคะ
ลูกสาวบ่ อ๋อที่ยืนอยู่หน้าร้านสามสามคนเนี่ย ลูกสาวเหรอ
ลูกสาวค่ะ
โอ
ลูกสาวหาเงินช่วยแม่
้ หุ่นดีเนาะลูกสาวเนี่ยเนาะดูดิ
ลูกสาวนี่หุ่นดีแม่นี่ก็หุ่นอวบค่ะ
<chuckles>
ทำไมคุณแม่ไม่หุ่นดีเหมือนลูกสาวอ่ะ
อืม เขาเรียกมีน้ำมีนวล
คุณแม่หุ่นดีมาก่อนแล้วที่นี้ก็เอาเผื่อลูกเผื่อหลานนะคะ
โอ้ โหแล้วอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
แต่ก่อนนี่โอ้โหผิวเลยนะคะ คุณแม่นี่
ไม่เรียกอ้วน
น้ำหนักแค่ อ่า สามสิบอ่าสามสามสิบสามกิโล
สมัยสาวๆเนี่ยนะ
เออ
โอ้โหแสดงว่าเพรียวกว่าคนนี้อยู่เหรอ
โอ
ตอน้สาวๆเนี่ย
ย ถ้าเจ้าเห็นนี่จะบอกว่า โอ้แม่คำใสเหรอ <laughs> สวยพิ้วเลย
โอ้โหดูเสื้อผ้ามาใหม่นะคุณผู้ชม
ถ้ายิ้มนะคะ ถ้ายิ้มนี่โอ้ยผู้มาผู้บ่าวนี่วิ่งตามไปเลย
อืม
ถ้ายิ้มให้
อ๋อ
ลาบนะคะรอยกุหลาบ
อันนี้ลายใหม่ใช่ไหมคะแม่คำใส
รายใหม่สดใสกว่าเก่าเลย
โอ้
อ๋อ สวยไหมคะ สวยไหมคะ
ตามอันนี้แหละ
สาวค่อย
เขาเรียกกางเกงอะไรเนี่ย
กางเกงแพนเค้กใส่ไปวัดไปวาได
กางเกงแพนเค้ก อ๋อ
้
ตัวนั้นน่าจะสวยมากเลยตัวที่อยู่ตัวเดียวอยู่กับพื้นเนี่ย
เออดูตัวเดียวนะคะเดียว
ใครเห็นตัวนี้รับรองว่าต้องอยากได้เป็นเจ้าของแน่นอน
อยากได้แน่นอน
เออมันคืออะไรเอามาเบิ่งไหม
เพราะว่า
มองเห็นแต่ไกลก็รู้เลยว่าโดดเด่นมากนะ
มันสวยมากเลยนะคะ
มันสวยมากเลยลายเขาเรียกลายอะไรเนี่ย
ผ้าถุง กางเกง
กางเกงแพนเค้กนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ลายนี้สวยจังอ่ะ คุณผู้ชมดูนะ โอ้อ่ะถือนิ่งๆก่อนแม่ค้าถือนิ่งๆก่อนดูนะฮะมาใหม่นะสวยมากเลยลายสวยนะฮะ แม่แม่ค้าถือให้เท่ากันหน่อยฮะยกโอเคโอเคนั่นแหละเออนี่แหละโอ้สวยมากคุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวปรับสีให้ลดความจ้าก่อนแป๊บหนึ่งจะได้ดูธรรมชาตินะฮะ
ไม่เหมือนใคร สวยกว่าแม่คำใสอีก
สวยมากสวยมากเลย เป็นสีครามหรือว่าสีน้ำเงินหรือสีกรมท่าเนาะนะ
กลม
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะสวยเป็นพิเศษด้านข้างเนี่ยโอ้โหวิจิตรมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะไปโชว์ตัวนั้นอยู่ถอดกระโปรงออก
อืมโชว์เลยโชว์เลยตัวนี้สวยมากนะครับ
สวย
ใครอยากได้เป็นเจ้าของต้องรีบนะโทรหานะครับ
รีบเลยนะคะ โทรเลย
ศูนย์เก้าหก ห้าศูนย์สามหกสามสี่หนึ่งนะถ้า ไอ ดี ไลน์ก็ใส่ K เล็กตัว S เล็กลงไปหลังเบอร์โทรนี้นะจะเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับผม โอ้มาใหม่มาใหม่นะประมาณห้าสิบตัวได้นะที่มาใหม่วันนี้นะ
ก็ของเจ้าก็รวมอยู่ในนั้นเลย
โอ้โห คุณผู้ชมดูนะ
สวยมากเลยนะคะ
เยอะแยะไปหมดเลยนะ ตอนนี้แม่ค้าก็
ลายสวยมากเลยนะคะ
ทยอยเปิดทยอยแกะ โชว์นะเอาว่าอันนั้นสวยอันนั้นคืออะไรเสื้อคลุมไหม
ลายของกุหลาบนะคะ แต่ตัว
ฮะ
ไม่ใช่หรอกแพนเค้กนี่แหละ
ที่สองนี่ไม่รู้ลายอะไรสวยมากเลยนะคะ
ใช่เหรอ
แพนเค้กรู้แล้ว
อืม
ว่าแพนเค้ก
อืม
อืมแพนเค้กจริง
อ๋อนี่ก็กางเกงรุ่นเดียวกันเนาะนะแต่คนละลายคนละสีนะฮะ
สวยมากเลย
อ๋อนี่เป็นสีอิฐพิมพ์ภาษานะเนี่ยโอ้สวย
ๆจ้ะ ตั้งใจเรียกว่าสีส้ม
สีส้มก็ได้
สีอิฐก็ได
นะส้ม้น้ำเงินนะคุณผู้ชมนะ โอ้สวยอีกแล้วนะใครที่
อันนี้จะมันเศษมาเศษ
ใครที่อยากให้นะผิวดูออร่านะครับ ใส่สีเรียบแบบนี้เลยเนาะ
ใส่กับเสื้อยืดองค์ปู่นี่เป้ยทิ้งเลย
เข้าพอดีเลยนะ
ใส่กับเสื้อยืดนะสวยมากเลย
มีอะไรอีกครับอันนี้คืออะไรในมัดโน้นอ่ะ
อันนั้นนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นนะขาสั้น
อ๋อเป็นกางเกงสามส่วนวะก็สี่ส่วนสี่ส่วนโอ้
ไม่ได้โซสักตัวนะ
โอ้น่ารักนะเนี่ยนะฮะเป็นกางเกงสี่ส่วนนะคุณผู้ชมนะ
อืม
สวยค่ะ
คือคลุมเข่านะความยาวคลุมเข่านะฮะ
อ่ะโอ๊ะ
ไม่ใช่กระโปรงใช่ไหม
กระเป๋า ไม่ใช่กางเกงค่ะ
มันเหมือนกระโปรงอ๋อนี่นะเห็นไหมฮะคุณผู้ชม
ด้านหลังก็
โอ้สวยๆนะครับ
ป้าคำใสบอกว่าให้ทำแบบนี้ล่ะคนหน้าร้อน
อืม
เขาใส่ก็เหมือนกับใส่ผ้าถุง
อยากใส่แบบ สั้นๆหน่อย
อืม
อันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อ่าสามร้อยพร้อมส่งค่ะ
สามร้อยพร้อมส่งนะรวมถึงกางเกงแพนเค้กก็สามร้อยหรอ
จ้าสามร้อย จ้า
อ้าวทั้งขาสั้นขายาวราคาเดียวกันเลยเหรอ
สามร้อยพร้อมส่ง ราคาเดียวกันเพราะว่าจ้างจ้างเขาเย็บราคาเดียวกัน
อ๋อก็คือว่า มันมาจากต้นทุนในการเย็บ
จ้ะ
นะฮะที่ต้องราคาเดียวกันเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าแม่บ้านเย็บไม่ไหว
ครับ
มันคนสั่งเยอะเดี๋ยวนี้ขายดีมากเลย
ครับ
ราคาขาสั้นเนาะ
อืม นะฮะจะให้ทราบตอนตามนี้เลยว่าทำไมขาสั้นขายาวถึงสามร้อยเหมือนกันรวมส่งนะ
ขายดีมาก อืมถ้า
เพราะต้นทุนอยู่ที่ค่าเย็บ
เย็บมันเท่ากัน
นะเขาเคย คือคนคนที่
คนที่รับจ้างเย็บน่ะ
รับจ้างเย็บเนี่ยนะเขาคิดราคาเดียวกันอ่าเขาคิดค่าเย็บตัวละเท่านี้
เออเขาเอาตัวละเออ สั้นยาวก็ช่างค่อยเอาตัวละ
อ่า เพราะเขาต้องถีบจักรเหมือนกันไง
อืม
ใช่
อืม
อ่านะไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวสั้นขาสั้นในชั้นถีบจักรน้อยเหนื่อยน้อยกว่าไม่ใช่นะ
คือ ส่วน
อืม
ก็เหมือนกับน้ำดื่มเห็นไหมทำไมน้ำดื่มขวดเล็กสามร้อยห้าสิบมิลกับน้ำดื่มขวดใหญ่
อืม
นะ
ราคาเท่ากัน
หกร้อยมลเนี่ยนะราคาเดียวกันเพราะว่าโรงงานเนี่ย
เออ
มันใช้ กำลังการผลิตนะในการผ่านเครื่องเนี่ยมันกินค่าไฟเท่ากัน
ใช่ ใช่ใช่
นะครับต้นทุนขวดมันก็เลยราคาเดียวกันนะฮะตอนไปผลิตน้ำก็เหมือนกันนะฮะ มันใช้เครื่องนะฮะ
เจ้าเจ้าจะเอาสั้นหรือยาวก็ได้
วิ่งเข้าไปในลานผลิตเหมือนกันนั่นเองเนาะนะอ่านะอัปเดตให้ทราบในเพียงแค่นี้ก่อนนะที่ร้านป้าคำใสนะครับสวัสดี
เชิญนะคะเชิญนะคะถ้าคนไหนอยากได้ติดต่อป้าคำใสได้เลยนะคะ
ค่ะ
ได้แล้วแค่นี้
มีสบาย
ขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะคะช่องนิตยาชาแนลบ้านสอสวัสดีค่ะ
มีผ้าถุง มีกางเกงนะคะ